สวัสดีครับจีทัส Travel ครับ วันนี้มาแชร์ทริคเที่ยวก็คือ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกว่าคุณจะถ่ายรูปมุมไหนให้มันสวยนะครับ ผมแนะนำเลยให้คุณมาดูโปสการ์ดก่อน นี่ฮะ อย่างนี้เป็นย่านธนบุรีนนทบุรีนะครับ เราก็สามารถจะดูไอเป็นไอเดีย แล้วก็ไปถ่ายมุมนี้เหมือนเขาได้ อ่าเห็นไหมสวยเลย อันนี้เป็นวัดอินาริเขาแดงครับ อ่า มุมถ่ายก็จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถจะถ่ายรูปของเราอะเลียนแบบเขาได้นะฮะ แล้วเราไปถ่ายเอง เป็นไอเดียเราจะได้รูปสวยๆนะครับ เนี่ยปราสาทโอซาก้า มุมนี้ก็สวยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เราเอามุมนะ เรามุมเราไม่ได้หมายความว่าเราจะถ่ายออกมาสวยเหมือนเขานะ แต่ว่ามุมก็พอจัดมุมจัดอะไรมันจะสวยของมันเองนะครับ นี่ย่านซิเคไกนะครับหอคอยเคนคากุ ก็ถ่ายมุมนี้ก็สวย โอเค จบ Just Travel ครับผม